จะบอกเลยว่าเมนูยำเนี่ยนะคะ เป็นเมนูที่เป็นปัญหาของสายแซ่บหลายๆคนแน่นอนแก้ปัญหาได้ง่ายเลยค่ะ แค่มีน้ำยำปรุงรสตาเอโร่ขวดนี้ขวดเดียวค่ะ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บแต่ว่ากลมกล่อมแน่นอนค่ะ มาแล้วจ้า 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 พี่จ้าพี่จ๋า มาแล้วจ้าพี่จ๋ากับเมนูเสริมสร้างรายได้คลิปนี้นะคะ ถูกใจสายแซ่บแบบพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ กับเมนูยำตามใจค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันก่อนเลยค่ะ ไปจ้าพี่จ๋าลงลิฟต์กันจ้า ไปจ้า วัตถุดิบวันนี้ที่เราจะใช้นะคะ หลากหลายมากๆเลยค่ะ เริ่มกันที่ไส้กรอกแฟรงก์ไก่หนังกรอบตาเอโร่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าอร่อยมากๆ และนี่ค่ะ หมูยอตาเอโร่นะคะ เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีนี่ด้วยค่ะ ไข่แดงเค็มแช่เยือกแข็งตาเอโร่นะคะ บอกเลยว่าหอมมันหนึบสุดๆ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ครึ่งฝาแช่แข็งค่ะ ไซส์ M นะคะ ตามารีนโปค่ะ หวานสุดๆไปเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวหอยเนี่ยตัวใหญ่มากๆ และนี่ค่ะ กุ้งสดถุงตาข่ายตามารีนโปนะคะ กุ้งสดเนื้อแน่นสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีนี่ค่ะ วุ้นเส้นสดตาเอโร่นะคะ สะดวกพร้อมใช้งานสุดๆไปเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ น้ำยำสำเร็จรูปตาเอโร่นะคะ อร่อยครบจบในขวดเดียวเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ หอยเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบหอยเขาออกมาก่อนเลย วุ้นเส้นสดตาเอโร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็น portion นะคะ ใส่ในถ้วยไว้ก่อน น้ำหนักของวุ้นเส้นนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ลวกเนี่ยหนัก แปดสิบ กรัมค่ะ แต่ว่าพอตอนลวกแล้วน้ำหนักเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นอีกหนึ่งเท่านะคะ ก็คือจะได้น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือกุ้งสดถุงตาข่ายนั่นเองค่ะ ข้อดีของการที่เราเนี่ยใช้กุ้งถุงตาข่ายแบบนี้นะคะ คือเราจะทราบได้เลยค่ะว่าในหนึ่งกิโลเนี่ยเราจะได้ปริมาณกุ้งเท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องไปเลือกให้เสียเวลานะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงส่วนแหลมๆนี้ เรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็เตรียมไว้ครบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะนำวัตถุดิบไปลวกนะคะ แล้วก็นำมายำกันเลยค่ะ วุ้นเส้นของเราเนี่ยนะคะ นอกจากจะสีใสสวยงามแล้วเนี่ย เส้นยังนุ่มแล้วก็หนึบมากๆอีกด้วยค่ะ ไส้กรอกเนี่ยเราไม่ต้องใช้เวลาลวกนานมากนะคะ เพราะว่าเขาสุกมาอยู่แล้วค่ะ หอยแมลงภู่เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เวลาลวกนานจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนื้อหอยจะหดค่ะ สังเกตว่าเนื้อหอยเริ่มตึงนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาปรุงรสน้ำยำกันค่ะ จะบอกเลยว่าเมนูยำเนี่ยนะคะ เป็นเมนูที่เป็นปัญหาของสายแซ่บหลายๆคนแน่นอน เพราะว่าจะปรุงยังไงรสชาติมันก็ไม่กลมกล่อมสักทีนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ แค่น้ำยำนะคะ ทัพพีเดียวค่ะ อยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่จ๊ะพี่จ๋ากับเมนูยำตามใจของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ดูนะคะ ไปเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกใช้นะคะ กันที่แม็คโครได้เลยค่ะ ที่นั่นนะคะ มีผลิตภัณฑ์เอโร่เนี่ยที่พร้อมจะตอบโจทย์ผู้ประกอบการทุกท่านค่ะ ให้ทุกท่านนะคะสามารถทำอาหารได้อย่างอร่อย ง่ายที่สำคัญนะคะ รสชาตินิ่งครบจบในที่เดียวเลยค่ะ